คุณผู้ชมพี่น้องประชาชนหลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตถึงไม่โอนเงินสดเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์อายุ สิบหก ปีขึ้นไปณวันที่เปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียน วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ กระทรวงการคลังออกมาชี้แจงในประเด็นนี้สำหรับการเติมเงินแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต สิบหก ปีขึ้นไปณวันลงทะเบียนรวมไปถึงเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการรับสิทธิ์แจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกัน ไขข้อข้องใจถึงประเด็นทำไมแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตไม่โอนเงินเงินสดโดยตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สำหรับแหล่งที่มาของเม็ดเงิน ห้าแสนล้านบาทนั้นมาจาก สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ หนึ่ง มาจากงบประมาณของปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเม็ดเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ส่วนที่สองมาจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และส่วนที่สามเป็นเงินที่มาจากการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ ก็คือธกสเนี่ยนะครับ อีกประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย บาทล้านบาทนี่ธกสจะดูแล พี่น้องเกษตรกรประมาณ สิบเจ็ด ล้านคน สามส่วนนี้รวมกันแล้ว ห้าแสนล้าน ส่วนคนที่เป็นห่วงว่าใช้เงินผ่านธกสที่เป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังนะครับ มาตรา ยี่สิบแปด นั้น วงเงินที่เขากำหนดไว้ต้องไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณนั้น ท่านที่เป็นห่วงว่ามันจะเกินอย่าห่วงนะครับ ที่บอกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านั้นเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมากกว่าของปี หกสิบหก ไป หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้าน เพราะฉะนั้นเพดานตรงนี้พอแน่นอนนะครับ สภาพคล่องธกสพอ ตามกติกากฎหมายวินัยการเงินการคลังพอ แล้วก็ เป็นบทบาทหน้าที่ตามกฎหมายที่ธกสสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นถูกต้องทุกอย่างครับ คือเม็ดเงินพอสภาพคล่องพอถูกต้องตามกฎหมาย และถูกต้องตามบทบาทของหน่วยงานของรัฐครับ เงื่อนไขการใช้เงินและการแลกเงินดิจิทัลวอลเล็ตแลกเป็นเงินสดนะครับ มีดังต่อไปนี้ ผู้ที่จะมีสิทธิ์นะครับได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตคือต้องเป็นคนสัญชาติไทย อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เป็นบุคคลซึ่งมีรายได้ต่อปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท และมีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมๆกันทุกบัญชีแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท นี่จะได้ทุกคน ซึ่งคาดการณ์ว่าประมาณสัก ห้าสิบ ล้านคน จะใช้เม็ดเงินงบประมาณประมาณ ห้าแสน ล้านบาทนะครับ เงื่อนไขการใช้ หนึ่ง ต้องใช้หลักอำเภอว่าภายในอำเภอนั้น ใครอยู่ ภูมิลำเนาอยู่อำเภอไหนต้องใช้ในเขตอำเภอนั้น สอง ใช้กับร้านค้าที่เป็นร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น ร้านค้าขนาดเล็กก็คือร้านร้านโชห่วยทั่วไปร้านสะดวกซื้อที่จะตั้ง stand alone หรือตั้งอยู่ตามเช่นในปั๊มอย่างนี้ได้แต่ถ้าซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้นะครับห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆไม่ได้พวกบิ๊กขายส่งขายปลีกใหญ่ๆไม่ได้ต้องรายเล็กเท่านั้นรายเล็กร้านสะดวกซื้อได้หมดนะครับแต่ต้องอยู่ในเขตอำเภอที่ตัวเองสังกัด สองเนี่ยเมื่อใช้ไปแล้วนะครับร้านค้า ที่ที่จะมีสิทธิ์เข้าโครงการต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีรายได้นิติบุคคลรวมทั้งคนที่ค้าขายเป็นการส่วนตัวและเสียภาษีตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด อันนี้ก็มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับ เมื่อประชาชนใช้แล้วรอบที่หนึ่งคนที่รับเงินดิจิตอลแล้วไปขึ้นเงินทันทีไม่ได้นะครับต้องใช้รอบที่สอง คนรับคนที่รับ คนที่รับเงินดิจิทัลรอบสองเนี่ยจากร้านค้าด้วยกันเนี่ยครับ รอบสองนี้ไม่จำกัดแล้วนะครับว่าสมมติร้านค้าเล็กนะครับรับเงินมาจากประชาชนแล้วจะไปซื้อร้านอะไรก็ได้ละนอกเขตอำเภอก็ได้ไปซื้อร้านใหญ่ก็ได้ไม่จำกัด แต่ถัดจากนั้นแล้วเวลาจะขึ้นเงินต้องรอบที่สองครับคือผ่านการใช้สองรอบแล้ว จึงจะสามารถไปแลกเป็นเงินได้ทั้งนี้การใช้จ่ายการแลกเงินจะอยู่ภายใต้ระบบที่เรียกว่าซูเปอร์แอปที่จะต้องจะเขียนขึ้นโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของรัฐบาลซึ่งคาดว่าโปรแกรมอันนี้เนี่ยแผนเนี่ยจะเสร็จทันเดือนประมาณไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนซึ่งจะเป็นไตรมาสสามที่เปิดให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนร้านค้าลงทะเบียนนะครับแล้วก็การใช้จ่ายต้องภายในหกเดือนนะครับ
อย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ